โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ต่างชาตินะครับราคาถูกๆนะก็ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาค้นหาคำว่า LikeKM ใน Google ได้เลยนะครับ นี่นะครับ like-KM นะครับ ก็จะเจอ LikeKM ด้านบนสุดนะครับก็ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งให้ครบนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาให้เลือกจักรยานยนต์ล้อก็สามารถเลือกได้เลยนะตรงนี้ ผมจะตัดไปตอนที่เลือกเสร็จนะครับ โอเคผมก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถกด สมัครสมาชิกได้เลยนะครับหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้นะครับ แล้วก็ จดจำรหัสไว้ด้วยก็ได้นะเผื่อใครลืมนะครับ ก็ เข้าสู่ระบบได้เลยนะนี่นะครับหลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็สามารถ ไปที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกหมวดหมู่นะ แล้วก็เลือกบริการที่เราเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการนะครับ ตรงนี้จะมีพวกเฟซ IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ผมจะเลือกเป็น บริการแนะนำของ LikeKM นะครับ ตัวนี้ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็นบริการตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะ51 บาทต่อ 1,000 ไลค์เท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์เฟซของตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ ที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์นะ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้ครับ ก่อนที่เราจะปั๊มก็ให้ทุกคนดูโพสต์ของตัวเองด้วยนะครับ ว่าเป็นสาธารณะไหมผมก็เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะครับ กดเรียบร้อย แล้วก็กดตรงเวลารอบหนึ่งครับ แล้วก็จะเจอลิงก์ข้างบนนะ ก็ทุกคนสามารถคัดลอกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ว่าเอามาวางส่วนของลิงก์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกปริมาณนะ ขั้นต่ำคือ100นะครับ สูงสุดคือ 3,000 นะ ผมจะปั๊มขั้นต่ำให้ดูนะครับ 100ไลค์ก็5 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ กดสั่งซื้อเลยนะครับ หลังจากเราก็สั่งซื้อนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะ รหัส 4337 นะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่พวกสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เช็คสถานะได้เลยนะ จะมีบอกอยู่นะครับ ตรงนี้ สถานะรอดำเนินการอยู่นะครับ ก็สามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเติมเงินนะครับ ก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินก่อนได้เลยครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทาง ที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะ แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะ จะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็สามารถมาเช็คได้นะตรงนี้ นี่ก็จะเป็นการติดต่อมินนะครับ สามารถติดต่อมินผ่านทางตัวได้นะครับ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งมินได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ไปดูยอดไลค์เราขึ้นไหม แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ขึ้นนะผมจะตัดไปตอนที่ยอดไลค์มันขึ้นเลยนะครับ นี่ครับผมก็ตอนนี้ยอดไลค์ที่เราปั๊มไปก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะก็สามารถดูได้เลยนะ นี่นะครับเลยดูสักรอบนะนี่ครับขึ้นมาเป็น63แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ เราปั๊มไป100นะครับ ยอดก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆจนครบ100นะครับในส่วนนี้นะ ก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์ต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็ หรือว่าจะ ค้นหาคำว่า LikeKM ใน Google ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ